สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทดลองนะครับ ทดลอง อี แอล ซี บี เป็นของ อาร์ ซี บี โอ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ตัวนี้นะครับ นี่ผมต่อจากเบรกเกอร์นะครับ Safety Breaker ผ่านมาที่ตัว Safety ไม่ใช่นะครับ เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เบรกเกอร์กันดูด แล้วก็ผมต่อกาว กาวจากพื้น ตัวนี้เป็นพื้น พื้นห้องนะครับ พื้นห้อง เพราะว่าที่ตึกมันไม่มีสายดิน แล้วก็ยึดกับเข้าปูนตรงนี้นะครับ กาวหลอกนะครับ กาวหลอก มาดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ว่า safety ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ป้องกันกันดูด ไฟรั่วนะครับ เวลาเกิดไฟรั่วนะครับ มันจะตัดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือต้องมีไฟจ่ายนะครับ ค่อยจะทำงานนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ off เบรกเกอร์กันอยู่นะครับ เวลา test ตัวนี้ ตัวนี้ปุ่ม test นะครับ มันจะ test ไม่ได้ มันต้องใช้ไฟจ่ายตลอดนะครับ ต้อง on เบรกเกอร์ตัวนี้ on ปุ๊บ ให้ดูกด test ตัวนี้ปุ่ม test นะครับ แสดงว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ที่เบรกเกอร์กันดูดนะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าเส้นไหนเส้นลายนะครับ ต้องต่อให้ถูกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ลายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟที่ test lamp ผมมันจะมีไฟ เส้นนี้คือลายนะครับ ผมให้เส้นลายเส้นสีดำนะครับ ต่อผ่าน terminal ตัวนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ เป็นเส้น neutral ผ่านออกมาเป็นสายสีน้ำเงิน เป็นเส้น neutral นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดต่อสายไฟนั่นเอง ผมจะเทียบตัวนี้นะครับ เป็นเสมือนเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นเราหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับ ตัวนี้ก็คือสายดิน ที่ผมต่อมาจากตรงนี้แหละ สายดิน เนี่ยผมต่อเข้าตรงนี้นะ ยึดมา แล้วก็นี่นะครับ สายดิน สายดิน มาดูกันว่าเครื่องทำน้ำอุ่นถ้าเราไม่ต่อสายดินตัวนี้นะ ไม่ต่อสายดินตัวนี้มันจะตัดหรือเปล่า มันจะตัดการทำงานหรือเปล่าตัวเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้มันจะทำงานหรือเปล่า มาดูกันเลย ปลายสายตรงนี้นะ สายสีน้ำตาลตัวนี้ก็คือสายนิวตัน โทษทีนะครับสายสีน้ำตาลตัวนี้ก็คือสายลาย ตัวนี้คือสายนิวตันตัวนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยไฟ ดูกัน ผมยังไม่ได้ปล่อยไฟ โอเค ผม test ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้า ป้องกันไฟดูด มาดูกันว่า ถ้า เครื่องทำน้ำอุ่นเรานะครับไม่ต่อสายดิน สายดินคือตัวนี้ อันนี้ผมต่อสายหลอกมาเป็นสายดินหลอกมา มันจะตัดการทำงานหรือเปล่ามาดูกัน เดี๋ยวผมจะ on เบรกเกอร์นะ ตอนนี้ผมเปิดเบรกเกอร์นะครับเส้นสายสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นลายเส้นมีไฟเส้นนี้คือเส้น neutral นะสายสีฟ้า ดู test lamp เช็คให้ดู อันนี้ไฟมาแล้วนะครับแต่ test lamp มันจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันแสง แสงแดดมันจ้านะครับโอเคนะครับ อันนี้สายมีไฟนะครับ เบรกเกอร์ผม on แล้วนะครับ เบรกเกอร์กันดูด on แล้ว มาดูถ้าเราไม่ติดตั้ง สายดินมาดูนะครับ ดู เห็นไหมครับเนื้อหมู เปรียบเสมือนคนนะครับเสมือนคนครับเครื่องทำน้ำอุ่นไฟรั่วนะครับ คนกำลังใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่นะครับ เห็นไหมครับไหม้เลยนะครับเห็นไหม เบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับเห็นไหมเบรกเกอร์ไม่ตัดครับ เบรกเกอร์ไม่ตัดนะ เห็นไหมครับเบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับ ดูผมจะเอาสายดินนะครับ สายดินตัวนี้หนีบที่ เครื่องทำน้ำอุ่นเรานะครับเปรียบเสมือนเครื่องทำน้ำอุ่นครับต่อสายดินครับต่อสายดินดู สังเกตที่เบรกเกอร์นะครับจะตัดหรือเปล่าครับ สังเกตที่เบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ ดูนะครับสังเกตที่เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ตัดเลยนะครับเห็นไหมเบรกเกอร์ตัดเนี่ยเบรกเกอร์ตัดแล้วนะครับ ผมจะ on เบรกเกอร์ใหม่นะ ดูใหม่นะครับ ถ้าเราติดตั้งสายดินที่ถูกวิธีนะครับ ไฟรั่วนะครับไฟรั่วที่ ที่ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นครับดูเห็นไหมตัดเลยนะครับตัดเลยนะครับแค่ลายตัวเดียวนะครับตัดเลยนะครับ ดูผมจะ neutral ตัดนะ neutral ไม่ตัดนะครับ ดูลายใส่ แตกเลยครับทุกคนเห็นไหม ตัดนะครับเบรกเกอร์ตัดนะครับ เบรกเกอร์ตัดเลยนะครับ นะครับ อย่าทำตามนะครับ อันตรายนะครับ ดูนะครับ ดูไหมครับ ผม on เบรกเกอร์ครับ ดูนะครับ ดู เห็นไหมตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับเห็นไหม อย่าทำตามนะครับ คลิปนี้เป็นอันตรายนะครับ อันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ คลิปนี้ผมก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ถ้าใครไม่ต่อสายดินที่ถูกต้อง ถูกวิธีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเนื้อหมูนะครับ ดูดูใหม่นะครับ ดูผมจะเอาตัวนี้ออก ผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ดูนะครับ on เบรกเกอร์นะครับ ดูเราเหมือนเนื้อหมูนะครับ ดูนะครับ ไหม้เลยนะครับเห็นไหมไหม้เลยครับ เห็นไหมครับ ติดตั้งสายดิน นะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ อันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับดูนะครับ เบรกเกอร์ดูดตัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เห็นไหมเบรกเกอร์มันตัดแล้วนะครับ เบรกเกอร์เวลาเราจะ test นะครับเบรกเกอร์กันดูดต้องมีจ่ายไฟ รุ่นนี้ก็คือ ต้องใช้ไฟจ่ายมานะครับ ดูนะครับ test นะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ครับ